ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยานายภูธนะชมภูมิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รองผู้บังคับการหน่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบ.ประจำปี 2568 เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านโดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.คณะทำงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีภายในงานมีการอ่านสารของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนื่องในวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านประจำปี 2568 การมอบรางวัลหมวดชรบ.ดีเด่นระดับจังหวัดรวม 5 รางวัลพิธีปฏิญาณตนของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านต่อผู้บังคับบัญชาและนิทรรศการเพื่อเผยแพร่บทบาทหน้าที่ความสำคัญตลอดจนผลงานของชรบ.ทุกอำเภอทั้งนี้จังหวัดพะเยามีชรบ.ทั้งหมดจำนวน 9,551 นาย